ป้างอยู่ฝั่งนี้ลูกเดี๋ยวพี่ฝั่งนี้
คิดถึงจังเลย
อ๋อ
พี่ฝั่งนี้นะคะ
ได้เลยจ้า โอ้ยสวยมากเลย MV ดีมาก
อ่าชิคกี้พายกับกูนะ
ค่ะ
เหมาะเหมาะเดี๋ยวถอดได้พี่หวานใส่ต่อนะ ชุดอะ
สวยไหมสวยไหม
เอายังไงไหม
สวยโอเคนะคะพร้อมนะ
อ่ะ 5 4 3 2 อ่ะพี่กิ้งขาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เปิดตัว
ไปค่ะ
เปิดตัวค่ายพร้อมศิลปินเบอร์แรก
เอาพูดหน่อยสิคะ
อะไรนะคำถามว่าไง
เปิดตัวค่ายใหม่พร้อมศิลปินเบอร์แรก
ศิลปินเบอร์แรก
อ๋อก็รู้สึกขอบคุณครับที่ว่าสื่อมวลชนมาหลายหลายท่านแล้วก็มีแขก ผู้ใหญ่หลายๆท่านแล้วก็แขกของน้องปรางก็เยอะด้วยครับ
พี่ต้องมีหลายค่ายค่ายนี้มันพิเศษยังไงบ้างพูดถึงค่าย
คือจริง 4 November เนี่ยจริงๆเราทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ให้กับ คนเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะสานฝัน
ค่ะ
แต่จริงๆการที่ผมทำ 4 November ขึ้นมาเนี่ยรู้สึกขอบคุณด้วยที่ว่าปรางเนี่ยเขามีฝันที่อยากจะเป็นนักร้องก็ทำให้มองถึงฝันของตัวเองว่าแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ไม่ว่าจะผมขอ mention พี่บอยถกลเกียรติผมเคยเป็นนักแสดง Exact
ค่ะ
แล้วผมก็เรียนรู้ประสบการณ์จากพี่ๆในวงการบันเทิงมาเยอะจนวันนี้ผมอยากจะทำแพลตฟอร์มอันหนึ่งที่ส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปที่เขามีฝันแต่ว่ายังไม่ได้ทำตามฝัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องนักร้องอยากจะมาเป็นศิลปินหรือศิลปินอยากจะเป็นผู้จัดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นฝันของเขาครับผมอยากจะทำให้บริษัทนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งต่อฝันให้เขาไปให้ถึง
มา
แล้วไปเห็นฝันอะไรของปางถึงชวนเขามา
เป็นเออ
คือฝันที่เขาอยากเป็นศิลปินแล้วก็เป็นคนที่มีอย่างที่บอกเราขอ3อย่าง1ทัศนคติที่ดี2มีฝันที่ยิ่งใหญ่3แล้วก็มีความยึดมั่นที่จะตามว่าอยากทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ย่อท้อซึ่งปรางมีทั้ง3อย่าง
ไปพี่กึ้งไปเห็นตรงตอนไหนว่าปางเขามีความฝันด้านการเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
คือผมดูจากในรายการที่เขาไปออก ร้องเพลงแล้วก็คือเอ้ยเสียงของน้องปราง
อ่า
เสียงดีแต่ว่าเราท่าทางที่เขาตอนร้องเนี่ยเหมือนกับศิลปินก็เลยมีความสนใจก็เลยให้ทีมงานติดต่อ
อืมปางรู้สึกไง
อืม
ในส่
ครับบอสชมต่อหน้าขนาดนี้
วนของปางบ้างครับ
เนี่ยค่ะหนูอยากตลอด1
มาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ปีที่ผ่านมาหนูรอฟังคำนี้ค่ะ
เมื่อกี้เหมือนตอนบนเวทีเหมือนปังจะร้องไห้
ไม่ได้ฟัง ใช่หนูดิคือตั้งแต่
นิดนึง
2-3 วันที่ผ่านมานะคะใครจะมายินดีอะไรกับหนูเป็นพิเศษนะคะหนูร้องไห้ใส่หมดนะคะ
คือมันเติมเต็มความฝันเรายังไง
คือมันเป็นความฝันที่มันค่อนข้างชัดเจนเพียงแต่ว่ามัน ค่อนข้างอยู่ไกลตัวสำหรับหนูนะคะแต่อย่างที่บอกหนูไม่เคยหยุดที่จะฝันเพียงแต่มันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าวันนี้ฝันนั้นมันจะเป็นจริงขึ้นมาโดยที่แบบเราไม่รู้เลยว่ามันโอ้โหมันพอมันมีคนมาช่วยเติมเต็มแล้วมัน มันก็แบบ ถึงอะค่ะ มันมาถึงแล้วอะจริงแล้ววันแรกที่เพลงออกอะค่ะ ตอนเที่ยงคืนหนูร้องไห้จนถึงตี 2อะ <laughs> แล้วพอมาเข้าออฟฟิศใช่ไหมคะมาซ้อมร้องเพลงเพื่องานนี้ก็ทุกคนก็ทักหมดเลยปรางไปทำอะไรมาตาบวม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความดีใจอะมันไม่ได้เศร้าหรืออินกับเพลงหรืออะไรแล้วอะมันเป็นความแบบ มันตื้นตันแล้วรู้สึกขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเส้นทางนี้อะค่ะ จริงๆมันมีใครอีกหลายคนเลยค่ะ ที่เขาแบบผลักดันจนหนูมาถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมาจากความเชื่อมั่นทางนั้นเลย คือบางทีเรายังไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นเลยซะด้วยซ้ำอะค่ะที่จะแบบเดินตามหาฝันได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นบอกว่าตกลงภายใน10 นาที
10 นาทีจริงๆค่ะพี่กึ้งก็ถามว่าสรุปจะเป็นไหมนักร้องหนูจำคำนี้ได้เลย
เออ เออ เออ
สรุปจะเป็นไหมนักร้องเป็นค่ะก็แค่นั้นเลยค่ะ
เออ
แต่ตอนแรกที่ได้โจทย์ว่าต้องแต่งเพลงเองด้วยรู้สึก
เครียดค่ะ <laughs> เครียดแล้วก็ตอนแรกคิดว่าพี่กึ้งล้อเล่นก่อน
อืมอืมอืม
สรุปไม่ล้อเล่นเอาจริง เพราะว่าถ้าไม่เขียนเนี่ยสงสัยจะไม่ได้ร้องสงสัยจะไม่ได้เป็นนักร้อง เพราะว่านิ่งมากทุกอย่างคือไม่เดินงานไม่เดินเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคลองหยิบกระดาษกับปากกามาลองเขียนดู
นานไหมคะกว่าจะ
2วันเลยเหรอคะเขียนเพลงนี้
เขียนวันเดียวเสร็จค่ะ
วันเดียวเลยเหรอคะพี่กึ้งเขาแต่งไม่ต้อง
ใช่
Professional
แก้อะไรเลยเหรอคะ
ไม่ต้องแก้เลย คือจริงๆดนตรีนี้เนี่ยเรามีมาปีหนึ่งแล้ว นะครับแล้วก็ยังหาเนื้อเพลงไม่ได้ แล้วผมก็ลองเปิดให้น้องเขาฟังดู แล้วก็บอกแต่ผมเชื่อว่าเขาต้องลองแต่งได้ แต่หลังจากเขาส่งมาปุ๊บเนี่ย เฮ้ย ไม่เปลี่ยนเลย
เออ
แต่งจากชีวิตจริง
อย่างเพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงเลยป่ะครับปาง
มันยังไง
คือเรียกว่าเป็นความรู้สึกมากกว่าค่ะคืออย่างที่หนูบอกอะค่ะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนูค่อนข้าง
อืม
stable ทางจิตใจแล้ว แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราสามารถรวบรวมความคิดทุกอย่างได้แล้วอะค่ะ แล้วเราก็มองย้อนกลับไปว่าเออชีวิตเราเนี่ยที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่าเออจริงๆแล้วความรักที่ผ่านมามันสวยงามนะมันเรามีความสุขจริงๆแล้วแล้วทุกๆเรื่องราวมันก็ยังอยู่ในใจเราเสมอ หนูก็เลยได้คำว่านิทานขึ้นมา แล้วก็พอได้ชื่อนิทานความรักทีนี้ก็แต่งมาเรื่อยๆเลยค่ะ ค่อยๆแบบลองดูว่าเรารู้สึกอะไรไปบ้าง แล้วก็อยากจะแบบพอเขียนไปปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้ใครหลาย ๆ คนด้วยว่าแบบสุดท้ายอะเรื่องราวความรักมันเราตั้งใจเหมือนกันหมดทุกคนแหละค่ะว่าอยากจะให้มันมีตอนจบที่ดี แต่สุดท้ายบางคนอาจจะไม่มีตอนจบเหมือนที่ตั้งใจ แต่ว่าเหมือนปรางอะค่ะ เราพยายามตั้งใจเขียนมันอย่างดีแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วสุดท้ายให้มันเป็นความทรงจำที่สวยงามอย่าไปแบบรู้สึกไม่ดี อย่าไปรู้สึกเสียใจ แล้วก็ก้าวเดินต่อไป
วันที่เข้าห้องอัดครั้งแรกในฐานะศิลปินตอนนั้นเป็นยังไง
ตื่นเต้นค่ะ คือจริงๆหนูระหว่างทางอะค่ะ นี่ผ่านมาปีหนึ่งนะคะ ที่คุยกับพี่กึ้งตั้งแต่วันแรก เรียนร้องเพลงมาโดยตลอดค่ะ พัฒนาตัวเองมาโดยตลอดระหว่างทางที่หนูมีคลิปไวรัลหน้าสดอะไรก็ช่วงนั้นแหละค่ะเป็นช่วงพัฒนาตัวเองอยู่เป็นช่วงเรียนร้องเพลงมาเรื่อยๆค่ะ ก็ลุ้นค่ะก็ตื่นเต้นแต่ว่าทุกๆคนก็บอกว่าไม่อะไรเลยคือ รู้สึกยังไงร้องออกมาอย่างนั้น
อืม
ต้องมีการปรับภาพจากนักแสดงให้เป็นศิลปินยังไงบ้างพี่กึ้งในฐานะ
จริงผมว่าลึกๆเขามีความเป็นศิลปิน อย่างที่บอกว่าผมได้เห็นตอนที่เขาร้องเพลงและท่าทางคือเขามีความเป็นศิลปินในตัวอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเขายังไม่รู้ตัว แล้วพอหลังจากที่เขาแต่งเพลงขึ้นมาเวลาผมฟังเนี่ยผมได้รู้ถึงว่า เพลงก็มีความรู้สึก ก็เลยเป็นเพลงอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนฟัง ถ้าแนะนำก็อย่าคนที่เพิ่งอกหักหรืออะไรก็อย่าเพิ่งฟังตอนกลางคืนคนเดียวนะครับอันนี้
ตายได้
เป็นคำเตือนอย่างหนึ่งนะฮะก็ ผมฟังก็จะรู้สึกตามไปด้วยแล้วก็มองย้อนถึงสิ่ง ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตแต่จริงๆมันคือความสวยงามนะครับ
ค่ะเพลงนี้มันฟังแล้วอกหักมากตอนแต่งเป็นช่วงที่อกหักหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะตอนแต่งคือช่วงเวลาที่หนูอย่างที่บอกหนู move on เรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างโอเคกับความรู้สึกแล้วก็
อ่า
พยายามนั่งมองดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นตอนที่จริงๆหนูมีความสุขกับชีวิตแล้วซะด้วยซ้ำ
เอออ่ะ
ในส่วนของ
เพลงพอแล้วความพีคอยู่ที่
อ่ะ
MV ค่ะเมื่อกี้
MV MV พีกว่า
แบบปังมากอ่ะ
เป็น
เจอ
มัน
ไงบ้างคะพี่ๆเมื่อกี้ดู MV
ดีไม่ว่า
แบบโอ้ฮะ
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เอออ่ะ
ร้องไห้ไหมอ่ะ
สบายที่คนแสดง
เป็นยังไงบ้าง
เซอร์ไพรส์นักแสดง
มีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงครับพี่เกิ้ง
อ่ะเป็นไงบ้าง MV
มันมี step ของความแบบตอนแรกหูหูหูใช่ไหม
เออเป็นยังไงบ้าง MV นี้พี่กึ้งค่ะ
ต้องให้พี่กึ้งพูดค่ะ
คือ จริงๆ MV เนี้ยถ้าดูจริงๆผมอย่างที่บอกว่าเพลงที่ปรางแต่งขึ้นมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้คนหลายๆคนเราก็อยากจะตีความออกมาให้กับว่า จะมีหลายนักแสดงนะครับแล้วก็นางเอกแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีอายุที่ต่างกันแล้วก็แสดงถึงนิทานความรักของแต่ละคนไม่ใช่ของตัวเองแต่ว่าในหลายหลายด้านของเรื่องราวความรักนะครับก็อยากให้ลองติดตามดูนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็
เออ
เป็นนักแสดงที่มี
มีเกณฑ์การเลือกแต่ละคนมายังไงคะเลือกจากอะไรอะพี่
ผมคงไม่ต้องตอบ <laughs> ผมเลือกตาม
เออ
พี่ๆสื่อมวลชนครับอันนี้คืออย่างแรก
พี่ต้องคนสุดท้ายค่ะไปชักชวนมาได้ยังไงคะพี่ปิ่น
โอ้ยพี่ปิ่นน่ารักมากค่ะคือมีแบบโทรไปติดต่อพี่ปิ่นว่าแบบอยากให้มาเล่น MV ให้ปลางจะมีเพลงเพลงแรกแต่ว่าหนูส่งเพลงให้พี่ฟังไม่ได้จริงๆค่ะพี่ปิ่นพี่ปิ่นบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มาเล่นให้พี่เชื่อใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ปิ่นน่ารักมากจริงๆวันนี้พี่ปิ่นอยู่ต่างจังหวัดค่ะเลยมาไม่ได้
เออ
พอเขาได้เห็นตอนนี้เขาได้เห็นแล้วใช่ไหมหมายถึงว่านักแสดง
พี่ปิ่นเหรอคะน่าจะยังไม่ได้เห็น
ยังไม่ได้เห็น
อ๋อ
ค่ะ
<laughs> ยังไม่มีใครได้เห็นเลยครับ
เด็กการให้ดูก่อน
อ๋อ
อย่างตัวปางคาดหวังยังไงกับเพลงนี้บ้างครับอยากให้คนดูได้อะไรหรืออะไร
ที่จริงตอนนี้หนูมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมากเลยค่ะคือเราทำทุกอย่างไว้เต็มที่แล้วอย่างที่บอกหนูมองงานนี้เป็นศิลปะหนูใส่ทุกอย่างไว้เต็มที่ทุกๆคนร่วมมือร่วมใจให้มันออกมาเป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากความฝันนี้ไว้กับ ผู้ชมผู้ฟังทุกๆคนค่ะว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ว่าหนูก็เชื่อว่าเราทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
ฟังค่ะแต่ว่าคนก็น่าจะโยงเรื่องราวความรักครั้งเก่ากับเรากับเพลงนี้อะไรเงี้ยเราแบบเตรียมใจ
หนูเข้าใจได้ว่าหนูมีความรักครั้งเดียวไงในชีวิต <laughs> ไม่เป็นไรค่ะแต่สุดท้ายหนูมองว่าสุดท้ายเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงเศร้านะคะเป็นเพลงของคนที่เข้าใจความรัก
เอ้ย
อืม
ก็มองแง่บวกไปเนอะ
ใช่ค่ะ
เพราะหลังจากที่ MV ปล่อยมาตอนเนี่ย4 โมงเนี่ยมีปางคิดจะส่งให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ส่งให้พี่ๆนั่นแหละค่ะส่งผ่าน
ส่งแบบส่วนตัวอะไรเงี้ย
IG ดีกว่าค่ะถ้าส่งผ่าน IG ก็น่าจะได้ดูกันทุกคน
ปรางบอกตั้งนานว่าจะเป็นนักร้องวันนี้ก็นักร้องเต็มตัวละรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าเราได้มาถึงจุดที่เราฝันมานาน
หนูดีใจค่ะแล้วก็อยากทำตรงนี้ให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะก็อยากจะมีซิงเกิล2ซิงเกิล3ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
อันนี้เหมือนมัดมือชกยังไงไม่รู้นะ
ดี เออมันเก๋
คราวนี้การรับงานก็ไม่ต้องไปร้องเพลงคนอื่นแล้ว
มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
จ้างได้เพิ่ม
จ้างได้ค่ะ
ไม่ต้องไปจ่ายลิขสิทธิ์คนอื่น
ใช่ค่ะ
ต่อค่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตค่ะไหนๆยืนคู่กันแล้วก่อนที่นี้มีข่าวด้วยกัน
ครับ
อยากเคลียร์อะไรไหมคะ
ก็น่าจะเห็นชัดเจนนะครับว่า
นี่เจ้านายหนูนะคะทุกคน
ต้องขอโทษปรางด้วยที่เราแบบว่าปิด
เก็บเป็นความลับ
เก็บความลับจริงๆเพราะว่าโปรเจกต์พิเศษแบบนี้
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมให้ดีถ้าสมมติว่าเขาร้องไม่ผ่านมาตรฐานของโฟนวันแล้วเราก็จะไม่ให้เป็นศิลปินแต่วันนี้ก็ผ่านแล้ว
อ๋อ รู้สึกไงบ้างช่วงนั้นแบบมีข่าวโดนจับคู่น้อง
น้องเพราะว่าฝั่งนี้ก็โสด
สำ หรับผมชินอยู่แล้ว <laughs>
อุ้ย
ผมแค่ห่วงน้องเฉยๆฮะ
เอ ออ่ะบางตอนนั้นเราต้องยังไงบ้าง
หนูก็อยากบอกแต่อธิบายมากก็ไม่ได้ใช่ไหมคะก็นั่นแหละค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคือทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว
เออ อืม
ว่าเป็นยังไง
อย่างตอนย้อนไปพี่กึ้งเก่งไหมครับตอนนั้นมันใกล้ใครก็เป็นข่าวเสียหมด
เก่งไหมคะ
ผมอายุขนาดนี้ไม่ผ่านมาหมดแล้วครับคือไม่สะทกสะท้านอะไรแล้วครับตอนนี้ได้หมดทุกอย่าง
เรามี เออ
ชิวๆสบายๆเลยใช่ไหมคะ
คือต้องมีประสบการณ์เยอะๆครับ
เออ
อ่ะแล้วอย่างปางล่ะตอนนั้นมีคนมาถามเยอะไหมว่าอะไร
ถามเยอะไหม
มีถามเยอะมากค่ะก็ตอบไม่ได้ด้วยขนาดคนสนิทบางทีเราก็ยังตอบไม่ได้เพราะเรากลัวว่าเรื่องมันจะหลุดไปใช่ไหมคะ
ยังไง อ่า
ก็จะบอกแต่จะบอกแค่ว่าไม่มีอะไรอย่างคอนเสิร์ตนั้นที่ได้รับดอกไม้เนี่ยก็ทุกคนได้รับหมด
ครับ
นะวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นผู้บริหารกับศิลปิน
เจ้านายหนูค่ะ
เจ้านายหนู วายย่อค่ะโอเคครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตรูปกัน
insert นิดนึงค่ะ insert นิดนึง
แล้วด้านนี้ต่อนะคะกล้องเขียวค่ะปรางกล้องเขียวนะ1 2 3
กล้องนี้ต่อครับกล้องนี้ต่อครับ